พี่พีทเปิดตัวคุณพ่อครั้งแรก ดีกรีไม่ธรรมดา เรียนจบหมอตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจคนทั้งโซเชียลไปแล้ว สำหรับแก้มบุ๋มปรียาดา ว่าที่สะใภ้หมื่นล้านกับแฟนหนุ่มพีทกันตพร หาญพาณิชย์ ทายาทโรงพยาบาลดัง ล่าสุดในช่อง ยูทูบ ของแก้มบุ๋ม ได้โพสต์คลิป อี พี พิเศษ เปิดตัวคุณพ่อพี่พีท พร้อมกับเล่าจุดเริ่มต้นสร้างตัวจากเงินศูนย์บาท สู่ธุรกิจหมื่นล้าน พูดคุยกับคุณพ่อ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์ ผู้บริหารชื่อดังที่เก่งไม่ธรรมดา คุณพ่อเผยว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ ตอนที่สอบเข้าแพทย์นั้นทั้งประเทศรับแค่ สองร้อย คน มหาวิทยาลัยที่เปิดรับก็มีแค่จุฬากับม.เชียงใหม่ คุณพ่อสอบติดแพทย์ที่เชียงใหม่ เรียนรวดเดียว สิบ ปี เงินเดือนตอนนั้นก็ สองพันสี่ร้อย บาท คุณพ่อเป็นหมอทำคลอด จุดเริ่มต้นของการสร้างโรงพยาบาลก็คือ ไปเช่าตึกหน้ากว้าง ห้าสิบ เมตร สร้างโรงพยาบาลขนาด ห้าสิบ เตียง ระหว่างที่กำลังสร้างโรงพยาบาลต้องใช้เวลานาน เราก็มีการโปรโมท ลงทุนสร้างประมาณ สาม ล้านบาท เอาเงินเก็บจากค่าอยู่เวรมาทำ ค่าเช่าก็ ห้าหมื่น บาท ปีแรกก็คืนทุนแล้ว หลังจากนั้นก็เปิดอีกหนึ่งสาขาที่จริงจังมากขึ้น ก็คือเกษมราษฎร์บางแค ก่อสร้างตึกด้วยเงิน สิบสามจุดสาม ล้าน ตอนเปิดสาขาแรกอายุ ยี่สิบเจ็ด พ่อจบหมอตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด